สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนันนีพงสุลา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ห้องหนึ่งเลขที่ สามสิบแปด ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า สหวิทยาเขต สาม อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มีเพื่อนสนิท เจ็ด คนนะคะ คนที่หนึ่ง นางสาวสศิพิมพ์คำตาชื่อเล่นแจสมิน คนที่สอง นางสาวสิริวัลคำศรีชื่อเล่นตังเม คนที่สาม นางสาว Nisarat Kumkaew ชื่อเล่นน้องนี้ คนที่สี่ นางสาวสุกุลวรรณจันทกิจชื่อเล่นบิวตี้ น้องขิวนะคะที่เรียก คนที่ห้า นางสาวอัชราพรบุญเติม ชื่อเล่นกำมังกุหนิงค่ะ คนที่หก นางสาวนันนรีผาลีพัฒน์ชื่อเล่นมิว และคนที่เจ็ดนะคะ นางสาวคีตาพรบุญพรหมชื่อเล่นใบเฟิร์นค่ะ สีที่ชอบนะคะ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเขียว ซึ่งเป็นสีที่สบายตานะคะ อาหารที่ชอบนะคะ ก็หลากหลายค่ะ ถ้าไม่หลากหลายก็คงไม่เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนกีฬาที่ชอบนะคะ ก็จะมีกอล์ฟนะคะ แล้วก็เยอะแยะมากมายที่ชอบเล่นเป่ากบนะคะ จะเป็นที่ยอดฮิตมากในสมัยเด็กนะคะ ส่วนดาราที่ชอบนะคะ ก็จะมีเอ่อเคยได้ดูแวมไพร์ทไวไลท์ไหมคะ เอ็ดเวิร์ดกับเบลล่านะคะ แล้วก็เจคอบด้วย ส่วนภาพยนตร์ที่ชอบก็มีทไวไลท์แล้วก็ปัญญาเรนิวนะคะ แล้วเพลงที่ชอบนะคะ ก็คือเพลงฝ่ายแจ๋วไป แอล เอ ที่ชมพู่อารยาร้องนะคะ ก็ทำนองเพลงสนุกฟังแล้วได้อารมณ์ดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาคอมพิวเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ